มาต่อกัน part ที่สองของอาวุธสืบเชื้อสายกันนะครับ part นี้ก็จะเป็นอาวุธสืบเชื้อสายจากโลกของการ์ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้ถือครองอาวุธสืบเชื้อสายจากโลกของกราดกันนะครับ อาวุธสืบเชื้อสายพัดผู้ใช้คนปัจจุบันนั่นก็คือกราดก่อนที่กราดนั้นจะเป็นผู้ถือครองพัดนั้น พัดอยู่ในการดูแลของโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ที่กราดเคยศึกษาเล่าเรียนอยู่ ผู้ที่ถูกรับเลือกให้เป็นผู้ถือครองพัดนั้นจะต้องออกไปปราบมังกรที่อยู่ละแวกใกล้ๆเสียก่อน ถึงจะถูกยอมรับอย่างแท้จริง ในตอนนั้นกราดยังไม่ถูกรับเลือกให้เข้าเป็นผู้ท้าชิงในการครอบครองพัดแต่พัดนั้นได้เลือกกราดมาเป็นผู้ถือครองทำให้คนในโรงเรียนนั้นไม่พอใจและขับไล่กราดออกจากโรงเรียน วิธีเสริมความแข็งแกร่งของพัด วิธีเสริมความแข็งแกร่งของพัดนั้นเกี่ยวข้องกับเศษเวทมนต์ มันจะดูดซับเวทมนต์บางชนิดที่รั่วไหลออกมาจากการโจมตีของคู่ต่อสู้ เศษเวทมนต์เหล่านี้จะสามารถนำไปใช้เพื่อเพิ่มความสามารถของพลังเวทหรือเสริมศักยภาพทางร่างกายก็ได้ อาวุธสืบเชื้อสายเคียว ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั่นก็คือลาร์กเบดลาร์กนั้นเป็นราชาของอาณาจักรเล็กๆที่ชื่อว่าซิกเคิลและยังเป็นเพื่อนกับคิซุนะอีกด้วย ลาร์กถือครองเคียวมานาน นานก่อนที่คิซุนะจะถูกอัญเชิญมาเสียอีก วิธีเสริมความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของเคียว นั่นก็คือ Spirit Enchant ซึ่งคล้ายกับวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งของหอกศักดิ์สิทธิ์ วิธีการเพิ่มพลังนี้จะดูดซับวิญญาณของศัตรู ซึ่งสามารถใช้เพื่อเสริมพลังพิเศษให้กับอาวุธได้ อาวุธสืบเชื้อสายหนังสือ ผู้ครอบครองคนแรกเคียว เอสนีนาในช่วงแรกนั้นเคียวนั้นเป็นผู้ถือครองหนังสืออย่างถูกต้อง แต่หลังจากที่เขาถูกเปิดเผยว่าเป็นกองกำลังรบของคลื่นแห่งหายนะ และใช้หนังสือเพื่อทำลายโลกทำให้หนังสือนั้นพยายามจะเลือกผู้ใช้ใหม่ แต่ก็ถูกเคียวนั้นใช้อุปกรณ์ในการควบถึงจะควบคุมได้ แต่ก็ไม่สามารถใช้พลังของหนังสือได้อย่างเต็มที่ ในที่สุดนาโอฟุมิก็เอาชนะเคียวได้ และปลดปล่อยหนังสือออกจากการควบคุมของเคียว หนังสือได้บินออกไปหาผู้ใช้คนใหม่ ส่วนในอนิเมะนั้น หนังสือกับกระจกนั้นจะอยู่กับพวกกราสกับพวกลาร์ก คนที่สองเอสโนบัน เอสโนบันนั้นแต่ก่อนเขาได้ถือครองอาวุธสืบเชื้อสายเรือ แต่เขาถูกขโมยอาวุธสืบเชื้อสายเรือไป หลังจากนั้นในระหว่างการต่อสู้ของนาฟูมิและมิยาจิ ซึ่งนาฟูมิเสียเปรียบเป็นอย่างมาก เพราะว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของนาฟูมินั้นไม่สามารถใช้งานได้ อาวุธสืบเชื้อสายหนังสือกับอาวุธสืบเชื้อสายกระจกก็ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตนาฟูมิกับอิซุกิ อาวุธทั้งสองพยายามจะทำให้นาฟูมิกลายเป็นผู้ถือครอง นาฟูมิได้กลายเป็นผู้กล้ากระจกก่อน หนังสือจึงออกไปตามหาผู้กล้าคนใหม่และได้เอสโนบันกลายเป็นผู้กล้าหนังสือ หลังจากนั้นเอสโนบันก็เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อสนับสนุนพวกนาฟูมิทำให้ชนะมิยาจิมาได้ วิธีเสริมความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของหนังสือ Device Editor โดยการเลือกรูปแบบอาวุธที่หายากกว่าที่มีในปัจจุบัน ผู้ใช้สามารถสแกนอาวุธชิ้นนั้นเป็นรหัสตัวเลขเฉพาะของอาวุธนั้นๆ และอัปเกรดอาวุธด้วย status และรูปลักษณ์ใหม่ แต่อาวุธที่ทำใหม่นั้นจะมีระดับที่ต่ำกว่าอาวุธที่สแกนมา ยิ่งอาวุธมีความหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น สรุปให้เข้าใจง่ายๆ คือ ไปสแกนอาวุธมา ดึงความสามารถมา เปลี่ยน status และเปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่จะไม่แข็งแกร่งเท่าอันที่สแกนมา อาวุธสืบเชื้อสายเรือ ผู้ที่เคยครอบครองอาวุธสืบเชื้อสายเรือ เอ็ดโนบัน แม้ว่าในช่วงแรกเอ็ดโนบันนั้นจะไม่เหมาะกับเรือสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ใช้ประโยชน์ของเรือนั้นเพื่อสนับสนุน เพื่อนๆของเขาอย่างเต็มที่ ยังไงก็ตาม ขณะที่คิซุนะออกเดินทางทั่วโลกเพื่อพยายามรวบรวมโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เธอถูกลักพาตัวไปโดยกองกำลังแห่งคลื่นหายนะ และผู้กล้าของโลกกราสนั้นได้ถูกสังหารเหลือเพียงคิซุนะคนเดียว เอ็ดโนบันพยายามช่วยเหลือทุกๆคน และเขาเสียสละตัวเองเพื่อยื้อให้เพื่อนๆของเขาหนีไป จนสุดท้ายเขาก็ถูกขโมยอาวุธสืบเชื้อสายเรือไป และเขาก็ถูกส่งตัวไปยังโลกของรัฐทาเรียในเวลาต่อมา ปัจจุบันอาวุธสืบเชื้อสายเรือนั้นยังอยู่กับกองกำลังแห่งคลื่นมหันตภัยอยู่ วิธีอัปเกรดเฉพาะตัวของอาวุธสืบเชื้อสายเรือ item boost นำไอเทมและสิ่งของที่อยู่ภายในอาวุธศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพลังเพื่อเพิ่มพลังพิเศษให้กับอาวุธและการโจมตี อาวุธสืบเชื้อสายดาบคาตานะ ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั่นก็คือรัฐทาเรีย ครั้งแรกที่เห็นดาบคาตานะนั้นมันปักอยู่ในก้อนหินในพิธีคัดเลือกหาผู้กล้าสืบเชื้อสายดาบคาตานะ เจ้าเศษเบิร์นเบอร์สองคือชื่อที่นาฟูมิตั้งให้คนคนนั้นกำลังพยายามที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ถือครองดาบคาตานะ แต่ในเวลานั้นเองรัฐเลียก็มาอยู่ใกล้ๆพิธี ดาบคาตานะก็บินเข้ามาหารัฐเลียและทำให้รัฐเลียกลายเป็นผู้ครอบครองดาบคาตานะและเป็นผู้กล้าแห่งดาบคาตานะไปในเวลานั้น ด้วยความที่เจ้าสิทธิดินเบอร์สองไม่พอใจ จึงกล่าวหารัฐเลียว่าเป็นคนขโมยอาวุธสืบเชื้อสายดาบคาตานะไปและไล่จัดการรัฐเลียเพื่อจะให้ดาบนั้นเลือกผู้กล้าคนใหม่ หลังจากจบศึกกับเคียว รัฐเลียพยายามจะคืนดาบคาตานะให้กับโลกของกราสแต่ดูเหมือนว่าดาบคาตานะนั้นจะขออยู่กับรัฐเลียเพื่อเป็นกำลังรบให้เพื่อชดเชยกับสิ่งที่เคียวทำไป การอัปเกรดเฉพาะตัวของดาบคาตานะ การปรับแต่งใช้วัสดุเพื่อเพิ่มการปรับแต่งอาวุธที่ต้องการ ซึ่งจะเพิ่มพลังของอาวุธและแสดงเครื่องหมายบวกขึ้นบนชื่อ สามารถทำได้หลายครั้งตั้งแต่หนึ่งถึงสิบและมีโอกาสล้มเหลวเช่นกัน ว่าง่ายๆก็คือมันก็คือการตีบวกอาวุธนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเรียกให้ยากไปไหน เขาอธิบายแบบนี้เราก็ต้องอธิบายไปตามนั้น อาวุธสืบเชื้อสายกระจก ผู้ใช้คนแรกอันเบิร์ต อันเบิร์ตนั้นเป็นผู้กลับชาติมาเกิดในโลกของกราฟ เขาถูกเคียวนั้นทำให้กลายเป็นหุ่นเชิดและผูกติดวิญญาณของกระจกกับตัวของอันเบิร์ต หลังจากที่รัฐทาเลียสามารถจัดการอันเบิร์ตไปได้ และปลดปล่อยกระจกออกจากการควบคุม กระจกก็บินออกไปหาผู้ใช้ใหม่ และในขณะที่นาฟุมิกำลังต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเคียว กระจกก็มาช่วยสนับสนุนนาฟุมิในการต่อสู้กับเคียว ทำให้นาฟุมิจัดการเคียวไปได้ หลังจากนั้นกระจกกับหนังสือก็บินออกไปหาผู้ใช้คนใหม่ ผู้ครอบครองอาวุธสืบเชื้อสายกระจกคนที่สอง นาฟุมิ หลังจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของนาฟุมิและอิซึกิถูกพลังงานอะไรบางอย่างแทรกแซงทำให้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่สามารถใช้งานได้และหายไปจากเขาทั้งสองคนและถูกโจมตีจนเกือบตายนั้น อาวุธสืบเชื้อสายกระจกกับอาวุธสืบเชื้อสายหนังสือก็เข้ามาหานาฟุมิเพื่อจะทำให้เป็นผู้กล้า แต่มีเพียงกระจกเท่านั้นที่ทำให้นาฟุมิกลายเป็นผู้กล้าได้ ด้วยพลังใหม่ที่นาฟุมิได้มานั้น นาฟุมิสามารถจัดการมิยาจิและกองกำลังของเขาได้อย่างราบคาบ เนื่องจากการใช้งานกระจกนั้นมีความคล้ายคลึงกับโล่ศักดิ์สิทธิ์ ทำให้นาฟุมินั้นใช้งานได้อย่างชำนาญ และมันยังมีความสามารถพิเศษในการสะท้อนพลังงานเวทมนต์ ซึ่งดีกว่าโล่ศักดิ์สิทธิ์ในความคิดของนาฟุมิในตอนนั้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วและหลายคนในเวลาเดียวกัน เมื่อนาฟุมิกลับไปยังโลกของรัฐทาเลีย นาฟุมิก็กลับมาใช้งานโล่เหมือนเดิม ในปัจจุบันนั้นนาฟุมิยังคงเป็นผู้ถือครองกระจกอยู่ ถ้าหากนาฟุมิกลับไปยังโลกของกราสนั้นไม่แน่นาฟุมิอาจจะยังใช้กระจกก็ได้ การเพิ่มความสามารถเฉพาะตัวของกระจกนั่นก็คือการทำอาหารในระดับสูง ยิ่งผู้ใช้ทำอาหารที่มีระดับความยากและคุณภาพดีมากเท่าไหร่ จะเพิ่มความสามารถและ status มากขึ้น และยิ่งผู้ใช้ปรับปรุงคุณภาพอาหารให้ดีขึ้นมากเท่าไหร่ status และความสามารถอื่นๆก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ยิ่งปรับปรุงไปเรื่อยดัดแปลงอาหารที่มีอยู่เดิม เปลี่ยนคุณภาพ เปลี่ยนวัตถุดิบ status และทักษะก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่ผู้ใช้จะได้ status เพิ่มขึ้น ผู้ที่ได้ทานอาหารที่ผู้ใช้ทำก็จะมี status เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน และจะเพิ่มขึ้นไปตามอาหารที่กิน และคุณภาพที่ใช้ อาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรี ผู้ใช้คนแรกก็คือมิยาจิ เขาเป็นหน่วยรบแนวหน้าของกองกำลังคลื่นแห่งหายนะ เขาใช้อุปกรณ์พิเศษบางอย่างในการควบคุมอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีเพื่อใช้งาน เขาใช้อาวุธเพื่อยึดอำนาจภายในประเทศที่อาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีอาศัยอยู่ และลักพาตัวคิซุนะผู้กล้าแห่งอุปกรณ์การล่า การที่เขาเป็นหน่วยรบแนวหน้าของกองกำลังคลื่นแห่งหายนะนั้น ทำให้เขาไม่มีคุณสมบัติในการถือครองอาวุธ แต่เขาใช้อุปกรณ์เสริมบางอย่างในการควบคุมอาวุธ หลังจากนั้นนาฟุมิก็ได้จัดการมิยาจิและปลดปล่อยอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีให้เป็นอิสระ และหลังจากนั้นอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีก็ได้เลือกอิซากิเป็นผู้ถือครองคนใหม่ ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั่นก็คืออิซึกิ อิซึกิได้เป็นผู้ครอบครองอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีคนใหม่ หลังจากที่นาฟุมิได้ทำลายอุปกรณ์ควบคุมอาวุธและจัดการมิยาจิ อิซึกิก็ได้เป็นผู้ถือครอง เนื่องจากเขานั้นมีความสามารถในการเล่นดนตรีและใช้เวทมนต์เกี่ยวกับดนตรีได้ จึงทำให้เขาใช้อาวุธชิ้นนี้ได้อย่างชำนาญในเวลาไม่นานนัก หลังจากที่อิซึกิกลับไปยังโลกของรัฐทาเรียแล้ว อิซึกิก็กลับมาใช้ธนูเช่นเดิม ผู้ถือครองคนปัจจุบันก็ยังเป็นอิซึกิเช่นเดิม วิธีเพิ่มความสามารถเฉพาะตัวของอาวุธสืบเชื้อสายเครื่องดนตรีนั่นก็คือการอัปเกรดด้วยเงิน คล้ายกับการอัปเกรดของอาวุธสืบเชื้อสายอาวุธขว้างเลย ไม่ต่างกันเลยคือใช้เงินในการอัปเกรดและเพิ่มสถานะให้กับ status หรือเวทมนต์หรือความเร็วอะไรสักอย่างที่ต้องการเพิ่มความสามารถให้กับสิ่งสิ่งนั้น อาวุธสืบเชื้อสายฉมวก อาวุธนี้เดิมทีอยู่ในการครอบครองของกองกำลังแห่งคลื่นแห่งหายนะ ศัตรูรายนี้พยายามจะเข้ามาโจมตีพวกนาฟูมิ แต่ซาดีน่านั้นเข้ามาขวางและขอต่อสู้กับศัตรูรายนี้เอง ถึงแม้ว่าศัตรูรายนี้จะมีพลังที่มากกว่าซาดีน่า แต่เขากลับใช้อาวุธได้แย่มากและทักษะการต่อสู้ก็ต่ำกว่าซาดีน่า ถึงแม้จะมีพลังที่มากกว่า แต่ทักษะฝีมือของซาดีน่านั้นเหนือกว่าทำให้ซาดีน่านั้นเอาชนะผู้ถือครองฉมวกคนเก่าได้ และแล้วฉมวกก็เลือกซาดีน่าเป็นผู้ถือครองคนใหม่ คนที่สอง ซาดีน่า ซาดีน่ากลายเป็นผู้ถือครองฉมวก หลังจากที่เธอได้ทำลายอุปกรณ์ที่ควบคุมอาวุธไว้ และหลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นผู้ถือครองอาวุธสืบเชื้อสายฉมวกคนใหม่ หลังจากกลับโลกของรัฐทาเรีย ฉมวกนั้นก็ยังคงอยู่กับซาดีน่าเช่นเดิมอาวุธสืบเชื้อสายเย็บปักถักร้อย ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั่นก็คือซีน ซีนนั้นเป็นผู้ลี้ภัยจากโลกที่ล่มสลายไปแล้ว เนื่องจากโลกของอาวุธนั้นถูกทำลาย อาวุธสืบเชื้อสายเย็บปักถักร้อยนั้นจึงค่อยๆสูญเสียพลัง จนกระทั่งมันถูกทำลายไปในที่สุด ยังไงก็ตาม นาฟูมิได้สื่อสารกับจิตวิญญาณของโล่ โล่จึงเสนอให้เขานั้นมอบพลังให้กับอาวุธสืบเชื้อสายเย็บปักถักร้อย เพื่อบรรเทาอาการเสื่อมสภาพ และหลังจากนั้นน้องสาวของซีนก็ยังปรับแก้การถ่ายเทพลังงานของอาวุธเพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธนั้นเสื่อมสภาพไปมากกว่านี้ หลังจากที่โลกของเธอถูกทำลายไว้นั้น ซีนได้เดินทางไปยังโลกต่างๆ หลากหลายโลกทั้งโลกของกราสจนกระทั่งมาถึงโลกของนาฟูมิ นาฟูมิได้เอาชนะผู้ที่ทำลายโลกของซีนได้บางส่วนทำให้ซีนสัญญาว่าซีนจะอยู่คอยช่วยเหลือนาฟูมิจากนี้เป็นต้นไป ก็ยังเป็นหนึ่งในฮาเร็มของนาฟูมิอีกด้วย วิธีเสริมความเก่งๆของอาวุธเย็บปักถักร้อยนั้นยังไม่มีระบุเอาไว้ อาวุธสืบเชื้อสายชิ้นสุดท้าย อาวุธสืบเชื้อสายโซ่ ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั้นก็คือน้องสาวของซีน เธอเป็นคนทรยศที่ทำลายโลกของตัวเอง และดูเหมือนว่าอาวุธสืบเชื้อสายโซ่นั้นจะเป็นอาวุธที่มาจากโลกที่ถูกทำลายใบนั้นด้วย และดูเหมือนว่าน้องสาวของซีนนั้นจะทำงานอยู่ในองค์กรแห่งคลื่นหายนะ นาฟุมิพบเจอกับน้องสาวของซีนครั้งแรกนั้นตอนที่ตอนต่อสู้กับมิยาจิ เธอนั้นแสดงพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าหน่วยรบแนวหน้าคนอื่นๆ แม้ว่าจะถูกทำลายอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมอาวุธสืบเชื้อสายไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอาวุธสืบเชื้อสายยังคงอยู่กับน้องสาวของซีนต่อไป เป็นไปได้ว่าเนื่องจากโลกของอาวุธนั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว มันจึงไม่สามารถกลับไปยังโลกของมันได้ และไม่มีจุดหมายในการกลับอีกด้วย หรือไม่งั้นอาจจะมีความลับบางอย่างที่น้องสาวของซีนเก็บงำไว้อยู่ก็ได้ ต้องรอการเปิดเผยในอนาคตทีหนึ่ง การอัปเกรดเฉพาะตัวของอาวุธสืบเชื้อสายโซ่นั้นยังไม่มีการเปิดเผย และนี่คือผู้กล้าสืบเชื้อสายทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นมาในเรื่องณตอนนี้ ในอนาคตอาจจะมีผู้กล้าคนอื่นๆปรากฏตัวมาเพิ่มก็ได้ ต้องรอดูกันในอนาคตนะครับ ถ้าผมขาดตกบกพร่องสิ่งไหนไป หรือข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หรือจะเสริมเรื่องอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอบคุณครับ